นี่ตัวเอง อะไรเนี่ย ไปอยู่ตั้งคนอะไรไปคุยอะไรกับเขา มาฟังนี่
มาทางนี้เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยอยากเก่งต่อหน้าผู้หญิงด้วยเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ถ้าเก่งงี้เดี๋ยวเรียกเด็กมาจัดการเลยงั้นนะฮะ
ใครนะ
ลูกน้องเว้ย
ลูกน้อง
เออ
ไม่เรียกมาเลย
เฮ้ย มาสั่งสอนเลยเว้ย
นายเด็กแว้นแก๊งไหนวะ ฮะ เด็กแว้นแก๊งไหนนายรู้จักนี่แว้นบอยสกอยเกิร์ลรู้จักโจยบอยอะ แว้นบอย
สกอยเกิร์ล
ตาแดดตาลมบนมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยว
ก่อนไปพี่ขอทีครับ
อะไรอ่ะ
จริงปะล่ะ
สงกรานต์
สงกรานต์ โทษทีนะพี่
ขออนุญาตเนี่ย
ทำเหมือนไม่นับ
ตกลงให้ผมเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ไหม
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยไป
อย่างนี้เลยนะ
เอาแบบอย่างเงี้ย
เดี๋ยวดูคราวออกมาคราวหน้าไม่ถูกใจนะพี่นะ
เอาไปเลย อ๋อ ไป
ทำอะไรกันเนี่ย
อ้าว วันนี้วันสงกรานต์นะครับ
บ้าได้ไงวันนี้เขาจะพาศพมาเผาเนี่ย
เผาอะไรวันสงกรานต์
นี่เขายิงกันตาย
เล่นไม่รู้เรื่องเนี่ยฮะ
ในบทเนี่ยเจ้าคุณเขายิงครอบครัวเขาตายกำลังเศร้าโศกกันอยู่
ก็หนูออกมากับพี่ทอฟฟี่แล้วก็เป็นเด็กแว้นกับสกอยแล้วพี่ก็บอกว่าพี่เท่งบอกให้ไปเปลี่ยนชุดแล้วออกมาเล่นสงกรานต์
ชุดถูกต้อง แต่พฤติกรรมไม่ถูกต้อง
สงกรานต์มันต้องเศร้าด้วยเหรอพี่
แล้ว ยังไงอะพี่ตกลงพี่ให้ผมไปเปลี่ยนชุดผมก็เปลี่ยนมาแล้วเนี่ยเอาแนวพี่เลยเนี่ย
ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ในเรื่องเขาเศร้ากันอยู่
นี่ผมบอกแล้วไอ้พวกมาใหม่ถ้ามันเล่นไม่ได้ไม่เข้าขาเนี่ยก็น่าจะไปอยู่ที่ใหม่ดีกว่าว่าพี่
แหมพี่หม่ำคนเรามันต้องมีประสบการณ์เนาะทอฟฟี่เนาะ
พี่กี่ปีกว่าพี่จะมีชื่อเสียงเนี่ยชิงร้อยชิงล้านเนี่ยนี่ก็20 กว่าปีแล้ว
พี่ยังไม่ดังเลย
เพิ่งมาดังเมื่อ4-5 เดือนที่ผ่านมานี่เอง
โอ้โหคุณผู้ชมครับคุณทอฟฟี่มีลูกย้อนครับ
ไปแล้วเดี๋ยวเขาเล่นคะแนนไป
ทำเอาคุณหม่ำทนไม่ไหวครับ ต้องไล่ไปอยู่ต่างหากครับพวกใหม่ก็ไปอยู่กับพวกใหม่แล้วกันอ้าวแล้วแกเดินไปไหนครับเนี่ย
เก่าๆก็ว่าน้องใหม่ๆ
เราด้วยล่ะ
ไม่ทำไมต้องไปตรงนั้นอ่ะ
อ้าว
ไปยุ่งอะไรกับเขาอ่ะ
ก็มาใหม่ไง นี่น้องก็มาใหม่ไง มาหลังผม มาหลังพี่ประมาณ 2-3 สัปดาห์เนาะ
อ๋อ แล้วเขาก็มาใหม่เหมือนกันเหรอ
ก็มาใหม่ไง
เฮ้ยพี่หม่ำผมอยู่นี่กี่เดือนนะ
โอ้มีเหตุผลครับ แกมาใหม่ครับ ก็เลยพาน้องใหม่จะไปด้วยกันซะเลย
อ้าว
ไปเหรอ
ก็พี่หม่ำไล่แล้ว ผมคนใหม่นี่ใหม่ทั้งใหม่3 คนเลย
เฮ้ยไม่รู้นะ ถ้าท็อฟฟี่ก้าวออกจากที่นี่ พี่ก็ตามท็อฟฟี่
ใช่
คุณโหน่งกลายเป็นน้องใหม่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ไปแล้วนะ
โอ้โหมีน้องใหม่มาดึงดูดอีกต่างหากอย่างนี้เข้าทางคุณเท่งสิครับ
ไปเลย ไปเลย คนใหม่ไปอยู่ที่ใหม่เลย
ไปเลยไปเลย
ไปเลย
โอ้โห เล่นไล่คนใหม่ไปอยู่ด้วยกันหมด อย่างนี้ก็เหลือแต่คนเก่าสิครับ งั้นก็ตามสบายเลยแล้วกันนะครับ คุณหม่ำ
ที่ใหม่
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ช่างมัน